ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี เงินเดือน สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท และไม่ต้องผ่านภาคกของกพ ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งสถาปนิก เงินเดือน สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท ประเภทวิชาชีพเฉพาะ จำนวนที่เปิดรับจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร ห้า ปี ในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ และได้รับใบอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนิติกร เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ประเภทบริหารทั่วไป จำนวนที่เปิดรับจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ